ทำไมเขาเป่าดอกเร็วกว่านะ
เพราะว่า
วันนี้วันหยุด
ตะโกนทำไม
ทุกคนจะได้รู้ว่าวันนี้วันหยุด
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปวัดแหนเทียนที่วูลองกองนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง 20 นาที
ไปกัน ไม่ต้องเปิดแมปเลยหรอ เดี๋ยวดู
Easy
easy
ระวังนะ
ครั้งเราต้องทำตามกฎจราจรด้วยนะ อย่างเช่นเส้นทางนี้บอกว่า limit speed อยู่ที่เท่าไหร่เราก็ควรทำขับตามนั้นไป คือถ้าเราเกิน speed ก็จะโดนค่าปรับมาถึงบ้านได้ ที่นี่ปรับจริงจ่ายจริงนะจ๊ะ
ก่อนลงสวน
พี่คนนั้นวิ่งเหงื่อท่วมเชียว ถึงแล้วนะจ๊ะ ลูกสิงโต เยอะพันสุด
เดินโคตรไกล
เออ ใช่ ลืมไปว่าไกลมากๆ กว่าจะไปถึงวัด เราต้องจบการอัดเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปอัดตอนถึงตีนบันไดวัดกัน คือ หลังจากที่เราเดินเข้ามาแล้ว เดินเป็นระยะประมาณ ไม่ถึง1 โลเนาะ ประมาณ 500 เมตรจากที่เราจอดรถจอดไว้หน้าวัดว่ารถแน่นมาก ทุกคนต้องจอดบนฟุตบาทมีสนามหญ้า วัดไข้ step แรกวัดไข้วัดไข้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไป จุด hand sanitizer ใช้เจล เช็ดมือให้เรียบร้อยเพื่อเข้าวัดนะจ๊ะ นี่ดู แต่จะอยู่ในซุ้มตรงนู้น นี่ เราต้องมาถึงจุดเช็คอิน หยิบมือถือ
นี่ไงแอปสองคน
อ๋อโอเค เช็คอิน Thank you นี่ เราก็เดินเข้ามาแล้ว เช็ดเจลให้เรียบร้อย แล้วเราก็เดินต่อไป จากที่เรามาจอดรถ กว่าจะผ่านแต่ละจุดมาได้ คาดว่าประมาณ1 กิโลในการเดินเท้า เป็นแก้ปีชงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าคนเยอะมากๆ มีหลายตึกที่เปิดเช่นตรงโน้น ทำอะไรก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยวเราจะไปตึกใหญ่ที่เป็นจุดที่เขาไหว้พระกันเป็นส่วนมาก เหมือนที่ไต้หวันเลย เหมือนที่ไต้หวันเลย ทำไมเขาเป่าดอกเร็วกว่านะ
เขาไหว้ดอก
อากาศร้อนมาก ข้างหลังนั้นคือ ต้นไม้ ต้นไม้ทองอธิษฐานแล้วก็โยนขึ้นไป วันนี้อากาศช่างร้อนเหลือเกิน
เราก็เล่นกบ
คลาสนั่งสมาธิฟรี
ตายแล้ว
สระบัวคนน้อยหน่อย รอบที่แล้วมาไม่มีสระบัว ปีนี้สวยเชียว บานสะพรั่ง
แหมน่าตัดฝักบัวมากินจังเลย เม็ดบัวเบิ่มเลย
รอบที่แล้วมีแต่
<laughs> โอ้ย
ตรงนี้เสียงเหมือนอยู่ในนี่เลยอะเครื่องบินเลย
<laughs>
Please your seat belt. แม้จะเป็นช่วงของการเดินทางสั้นๆ แต่มันก็จะทำให้ประสบการณ์ใหม่เกิดขึ้นทุกครั้งสำหรับการเดินทาง นี่เป็นสิ่งที่เราโหยหาตลอด ทุกครั้งที่เราออกไปข้างนอก ถ้าชอบ และอยากดูเพลินๆ หรือแนะนำติชม ก็กดคลิปอื่นดูได้เลยนะ เจอกันคลิปหน้า หวังว่าจะมีเวลามาตัดต่อให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ